สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่องพ่อณัฐพัฒน์นะครับ วันนี้มา ขับรถไฟทั้ง4สายครับ รอบที่แล้วนี่ทำเกาะทำเป็นอันนี้ครับ ทำเป็น100วันในเกาะอันนี้คือ EP 2ครับ เราจะมาทำแบบ รถ ขับรถไฟทั้ง4สาย สายแรกก่อนเลย อันนี้ไม่ได้ทำอันแรกนะทำอันท้ายสุดเพื่อนเลย โอ้โห มันเหล็กวะ บอกเลยตรงนี้นี่ ตรงข้างหน้านี่พอเลสโตนเยอะๆมันมีวงจรครับ บอกเลยทางนี้นี่มัน ขึ้นเขาเยอะมาก นี่ครับไปไบโอมหิมะ นี่ไบโอมน้ำแข็ง นี่ครับ ตรงนี้มันไม่เหมือนวงจร โอเคบอกเลย อันนี้กำลังตรงไป มุ่งหน้า โอเค แล้วก็ กดกลับบ้านไปก่อน บอกเลยครับทาง รถไฟอันนี้ดี ไม่รู้ว่ายาวที่สุดหรือเปล่า สงสัยอาจจะไม่ใช่นะครับ ดู รถไฟ ทางรถไฟผมมี ตั้ง5สายครับ ตรงนี้ผ่านวงจรครับ ไป บอกเลย มาตรงนี้คือ โอเค
เป็นรถที่แบบแรงอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นรถหรู ที่ราคาแรงเหมือนกัน รุ่น FT30 สีแดงมาอย่างไวเลยนี่วงจรปิดก็จับภาพไว้ได้
เดี๋ยวเราจะไปสายที่สองเลยนี้คือทำสาย ที่หนึ่งนะครับสายแรก
คนขับเป็นชายอายุน้อย
สายที่ ผมทำอันแรกครับ
เป็นเจ้าของรถ
บอกเลยเป็นสายที่รถไฟช้า
ทีนี้ตอนที่แรง
ลงน้ำ
ปรากฏว่าจู่ๆรถแดงนี้เกิดเสียหลักค่ะคุณผู้ชมนี่
โอ้ปลาบึก
พุ่งลงข้างทางเลย ลงข้างทางไปเลย มันยับหมดเลยคุณผู้ชม
ตรงนี้ทางเพิ่มความเร็วครับ
นี่หลุดโค้งนะคะ จุดนี้เนี่ยกลางถนนประเสริฐมนูกิจฝั่งขาออกกลางถนนมุ่งหน้าไปดูเมือง กลายเป็นว่าน้องต้อมอีกรอบกระโจกหน้ารถแดงประตูทะลุกันชนหน้าหลุด
บอกเลยครับทางนี้ดิมัน
ชนแล้ว
ทางรถไฟนี้ดิมันไม่แรงครับ
แรงเกินนะเนี่ย สาเหตุก็เพราะว่าอย่างที่บอกคือขับแล้วมีน้ำลองคุณผู้ชมไม่ชอบสีขายก็มีแผ่นผ้ากันชนท้ายหลุดออกมาส่วนที่ขับก็ติดแล้วเป็นชาวต่างชาติ ทั้งสองคนก็มีคนที่เล่าเรื่องเกิดอะไรบ้างดูตั้งแต่วันนี้ต้นนะคะแต่หลังจากนี้อยู่โรงพักเดี๋ยวต้องจ่ายค่าซ่อมแพงแน่นอนรถหรูแบบนี้ ความที่มีชาวบ้านมาดูเยอะนะคะแล้วผิดสังเกตอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมหลังเกิดเหตุค่ะปรากฏว่ามีคนน่ะ
โอเค ต่อไปเป็นรถไฟทางรถไฟเลสโตนรถไฟสายที่สอง
ห้ามให้ใครเข้ามายุ่งเกี่ยวห้ามนักข่าวถ่ายภาพกู้ภัยไม่ต้องเข้ามาช่วย
โอครับรถไฟสร้าง
แล้วก็เอาผ้ามาคลุมเอาไว้ แปลกไหม เหมือนไม่อยากให้เก็บภาพรถแดงน้องแดงคันนี้ ขนาดตำรวจมาถึงก็ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะคะเหมือนเขาจัดการเองหมดเลยไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาถ่ายไม่ต้องมาถาม
โอเค ไป
รถยก รถออก
ขึ้นข้างบนเลย
ที่มันอยู่ที่มีรถอะไรล้ออะไรนะคุณผู้ชมชาวบ้านเองเขาก็เลยเขาบอกว่าเขาติดจระเข้นะที่รถนี้ขับ อยู่ตรง เข้ามาดู รถที่ผ้าใบมาคลุมรถเอาไว้ คนกู้ภัยเข้ามาช่วย ชาวบ้านเนี่ยตั้งข้อสังเกตตรงจุดนี้ว่ามักจะมีรถที่ค้างคาวมาลองเทสรถอยู่บ่อยครั้งแต่นี่คือครั้งแรกที่เกิดอุบัติเหตุ
โอเค สายที่มารถไฟ สายนี้ความเร็วสูง โอเค ตอนนี้เริ่ม ไปแล้วนะครับ บอกเลยเส้น นี่ทางรถไฟสั้นที่สุดเลยแหละค่ะ อุ้ยเจอเมืองพัง โคตรแปลกกับเมืองพังเลย มันต้องอยู่ในน้ำ มันจริงๆมันอยู่ในน้ำนะ แต่ทำไมเมืองพังมาอยู่บนบกได้ คอมเมนต์มาหน่อยครับ โอ้โห บอกเลยสาย นี้ดิ
อยากให้เข้าใกล้ตัวรถเพราะว่ามันเป็นรถที่ผิดกฎหมายหรือเปล่า
ที่มัน
ตำรวจบอกจากการตรวจสอบ
สั้นมาก
ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง
บอกเลยสาย
ไม่ว่าจะเป็นเอกสารการครอบครองหรือว่าทะเบียนรถ
นี้ดี
ก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้ที่บอกไม่ต้องมายุ่งเนี่ย
มันจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำที่ยาวมากครับ
เพราะอะไรกันแน่ แต่ว่าในเมื่อตำรวจยืนยันว่าทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายก็ไม่ว่ากันแต่ว่าเอามาย้ำเตือนก็แล้วกันนะ
ค่ะ
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะต่อให้รถราคา10 ล้าน10 กว่าล้านถ้าคุณประมาทอาจจะเจอจุดจบแบบนี้ได้นะครับ
ค่ะยังดีที่ชนไม่เป็นอะไรเข้าอู่ต่ออีกรอบหนึ่งนะคะส่วนเรื่องนี้ขอเตือนภัยหน่อยนะคุณผู้ชมคุณผู้หญิงบางทีเนี่ยเราก็ไม่ได้ระแวดระวัง
โอเคไป บอกเลยครับทาง
ถ้าเราบอกว่าใกล้ตัวจะบอกว่าในตัวรถนั่นก็คือในรถ
นี้ไม่ได้สร้างอันสุดท้ายนะครับ
ตรวจภายใน
โอ้โห
ผู้หญิงคนนี้มีแผลประสบการณ์
นี่ครับทางโค้งยาว
ภายในร่างกายทันทีความ
รถโคตรแรง
นี่เป็นก้อนเนื้อคุณผู้ชมแต่ว่าออกมาแชร์เอาไว้ เนี่ยเป็นเนื้อ ก้อนใหญ่ อยู่ในลักษณะนี้ค่ะ ก้อนใหญ่เป็นเริ่มเลยนี่คือก้อนเนื้อในร่างกาย
โอเคแค่นี้แหละครับ
คุณสรัญญาอายุ24